กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Soft Channel นะครับ ในรอบนี้นั้นผมนำทีมฟาร์มมาแนะนำนะครับ โดยตัวฟาร์มตัวหลักตัวนี้ก็จะเป็น Lancer ที่ชื่อว่า Lambda Release นะครับ ตัว Lambda Release เนี่ยเป็นตัว Swan Class Lancer นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวเธอในการกำจัดพวก Archer และก็ Berserker นะครับ เอาละเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะจัดทีมให้เธอสำหรับการฟาร์มได้ยังไงนะครับ อย่างแรกเรามาทำความรู้จักกับตัวสกิลกันก่อนนะครับ สกิลแรกสกิลนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพของ Art Card 5 turn นะครับ มาถึงสกิลที่ 2 สกิลนี้จะทำให้เกิด พื้นที่น้ำกับตัวเธอนะครับ ซึ่งเมื่อเราเกิดพื้นที่น้ำแล้วโฮกุของเธอจะลบ buff หลบของศัตรูนะครับ มาถึงตัวสกิลสุดท้าย Melt Envy สกิลนี้สำคัญมากนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลดูดเกจของเพื่อนร่วมทีมนะครับ จากนั้นก็จะมาเพิ่มให้ตัวกับตัวเธอ นอกจากนั้นก็ยังโฟกัสดาวไว้ที่ตัวเธอด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีกด้วย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะใช้สกิลอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยแน่ๆก็คือตัวสกิล1แล้วก็สกิล3ส่วนสกิล2สำหรับการฟาร์มไม่ต้องอัพนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้สำหรับการต่อสู้แบบอื่นเราจำเป็นต้องอัพไปด้วยนะครับ มาถึงตัวสกิลประจำตัวกันบ้างนะครับ สกิลประจำตัวไม่มีอะไรมากนะครับ สกิลแรกมีผลในการต้านทาน debuff สกิล2เพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card สกิลที่ 3 เพิ่ม damage critical นะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะเราจะใช้ตัวเธอเป็นตัวฟาร์ม มาถึงสกิลถัดมาสกิลนี้เพิ่ม damage plus ให้อีกนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มการต้านทาน debuff ด้วยนะครับ ตัวสกิลนี้ก็คงไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ เพราะเราจะไม่ปล่อยให้ศัตรู debuff เราได้ มาถึงตัวโฮกุกันบ้างนะครับ ตัวของผมอ่ะเป็นตัวโฮกุ4เพราะฉะนั้นมันจะแรงกว่าชาวบ้านหน่อย ตัวโฮกุนี้เป็นโฮกุที่ถ้าอยู่ใน field ที่มีน้ำมันจะล้าง buff หลบของศัตรูนะครับ นอกจากนั้นเมื่อเราโจมตีเสร็จเราก็จะได้ตัวดาวด้วยนะครับ ซึ่งผลการได้ดาวเนี่ยขึ้นอยู่กับ overcharge แต่เราก็ไม่ได้เอามาใช้เช่นกันนะครับ หลักๆที่เราจะเอามาใช้ก็คือการฟาร์มนะครับ ก็คือใช้โฮกุหมู่สัตว์ กำจัดศัตรูไปเลยนะครับ มาดูตัว CE กันบ้างนะครับ CE ที่จะใช้มีเพียงอย่างเดียวก็คือ CE ประจำกิจกรรม หรือไม่ก็จอกดำนะครับ ในกรณีที่เป็นกิจกรรมแนะนำให้เป็น CE กิจกรรมที่เพิ่ม damage ไปเลยนะครับ มันจะเพิ่มได้มากกว่า ส่วน CE นี้มันมีข้อดีอยู่หน่อยก็คือมันจะมีเกจเพิ่มอัตราการได้รับเกจแล้วก็เพิ่ม damage critical นะครับ ไอ้เพิ่ม damage critical เนี่ยเราไม่ได้ใช้หรอกแต่เพิ่มอัตราการได้รับเกจ 20% เนี่ยมันมีโอกาสได้ใช้พอสมควรนะครับ เอาละ มาถึง support กันบ้าง ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการมาถึงของแคสโตเรียเนี่ยมันทำให้ตัวตาราง tier ต่างๆเนี่ยมันปั่นป่วน เพราะว่า สาย art เนี่ย ขึ้นมากระจายเลย อ่ะ เรามาดูกันก่อน skill แรก Charisma skill Charisma นี่นอกจากเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ยังเพิ่มเกจด้วยนะครับ สูงสุดถึง 30% เลยทีเดียว มาถึง skill ที่ 2 skill นี้เป็น skill ชาร์จเกจเหมือนกันนะครับ เป็น skill ชาร์จเกจที่เล็งเป้าหมายไปที่ใครก็ได้ นอกจากนั้นทั้งทีมก็เพิ่มอัตราการได้รับเกจด้วยนะครับ ซึ่งพอมันใช้ควบคู่กับตัวสแวนสาย art เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ขี้โกงนะครับ มาถึง skill สุดท้าย skill นี้เป็น skill ที่เพิ่มประสิทธิภาพของ art card นะครับเซอร์แวนสาย art ถ้าเกิดได้ตัว skill นี้เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง work มากเลยนะครับ แล้วก็ยังได้รับสถานะอมตะอีกด้วย ถัดมาตัว support ตัวอื่นนะครับ แนะนำนะครับพาราลิซัส ตัวนี้หลักๆเราจะใช้แค่2 skill ก็คือ skill 2 แล้วก็ skill 3 นะครับ skill 2 เป็น skill ที่เพิ่มประสิทธิภาพของ art card ส่วน skill 3 จะเป็น skill กัด และนอกจากกัดแล้วมันก็จะเพิ่มอัตราการได้รับเกจด้วยนะครับ มันเพิ่มค่อนข้างสูงเลยทีเดียว และถ้าเราไม่มีจริงๆมันก็ต้องมีแหละ ถ้าเราไม่ได้อัพมา เราก็ใช้ตัวเนโรไบต์แทนก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราคิดว่าเกจเราไม่พอ เราอาจจะใส่เนโรไบต์ไปเพื่อ เพิ่มอัตราการได้รับเกจให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ซึ่งทั้ง2ตัวถ้ารวมกันเนี่ยมันเพิ่มอัตราการได้รับเกจถึง 100% เลยนะ ถ้าเกิดเราคิดว่า ตัวเราอ่ะเก็บเกจไม่พอเราเลือกชุดเปลี่ยนตัวแล้วก็สลับเนโรไบต์มาก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ของผมเนี่ยพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะใช้แค่พาเลซัสซึ่งเป็น support ราคาถูกเนาะ ส่วน support ตัวอื่นไม่มีผลนะครับ ผมใส่มาให้รับค่าบอลเฉยๆ และตรงนี้เนื่องจาก damage ของผมเพียงพออยู่แล้ว ผมจึงไม่จำเป็นต้องใช้ชุดเปลี่ยนตัวเลย ซึ่งอันนี้ผมก็ใช้ชุดนี้ไปเลยก็ได้นะครับ จากนั้นกดเริ่ม quest เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าผมจะทำยังไง ตัวฟาร์มที่เป็น Lancer เนี่ยมันมีทางเลือกอยู่หลายตัวนะครับ นอกจากเมลิลิสก็จะมีฟิน แต่ไม่ค่อยมีคนเอาฟินมาใช้แหละ หลักๆนะครับ ตัวสแวนสาย art ที่มันจะวนเกจได้เนี่ยมันต้องมีฮิตจำนวน
マジ光栄に思いなさい。マジすごいから。
ระดับหนึ่งนั่นแหละ มันถึงจะวนได้ ถ้าเกิดมีฮิตน้อยหรือฮิตเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก อย่างแรกเลยนะครับ buff เพิ่ม art ไปก่อน
クリーン。
เพิ่มไปเลยนะครับ
白兵戦、行きます。
ขั้นต่อมาแคสโตเรีย
今のうちに準備。
ชาร์จเกจนะครับ เพิ่มเกจอีกนิดนะครับ
ですから。
จากนั้น
とびきりエッジを効かせてあげる。
เมลอินวีดูดเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายเพิ่มอัตราการได้รับเกจนะครับ ขั้นตอนถัดมา ใช้โฮกุของเมลเลยนะครับ
まとめて洗い流しましょう。
เท่านี้ก็
上出来。
วนได้แล้ว มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะครับ
お別れね。
กรณีที่เราไม่พอก็แค่เปลี่ยนตัวเอาตัว
最後に恋を教えてあげる。
เนโรไบต์ที่อยู่แนวหลังออกมาเพิ่มอัตราการเร่งเกจอีกนิดหน่อยนะครับ
哀れで惨めな水の鳥。私のトゲで
ซึ่งมันก็จะทำให้เกจเราเต็มอีกนั่นแหละ
さよならね。
เห็นไหม ผมได้ 116 เนาะ ซึ่งมันก็เกินจาก 100 มาแล้ว แน่นอนว่าเวฟ 2 ไม่ต่างกันครับ
二度と地上なで切りがいいかしら。これでフィニッシュ。あら、あなたたちも一緒。ラストストローク、ブルーサマーパラディオン。
เห็นไหม ขนาดไม่ได้ chain art ก็ยังทันนะครับ มาถึง wave สุดท้าย เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้ถ้าเกิดไม่มั่นใจใน damage ก็เพิ่ม damage โฮกุไปได้ แต่ว่าของผมคิดว่า damage ของผมพอแหละ ก็
二度と地上に上出来。
เหมือนเดิมนะครับแทบจะไม่ต้องกด skill อะไรเลยนอกจากนี้นะครับ มันเป็นเทคนิคการฟาร์มง่ายๆของ
これでフィニッシュ。
Lancer ตัวเมลิลิสเนี่ยแหละที่มันมีข้อดีตรงนี้
あら、あなたたちも一緒。ラストストローク、
ก็ บึ้มไปเลยนะครับ
ブルーサマーパラディオン。
แค่นี้ก็เคลียร์แล้วนะครับ เห็นไหมเรายังเหลือเกจอีกนิดหน่อย
いいステージだったわ。
ถ้าเกิดเติมอีกนิดหน่อยก็เต็มแล้ว ซึ่งอันนี้มันเป็นเทคนิคการฟาร์มที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ
オールドレインだけは許してあげる。
เอาละในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวฟาร์มสายฟรีบ้าง ซึ่งเป็นสาย caster เนาะ เผื่อเอาไว้ใช้ฟาร์มของพวก Assassin ซึ่ง Assassin เนี่ย เวลาเราโจมตีมันจะได้เกรดน้อยหน่อย แต่ว่ามันจะมีตัว เงื่อนไขการใช้งานนิดนึงในการใช้งานแหละ เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการพูดถึงตัว Servant สำหรับ การฟาร์มพวก Archer หรือ Berserker ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ